เฮ้ ก็มาดิครับ กลับมาแล้วนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ
ครับ
บาย โอเค บ๊ายบายครับ
คืน จะต้องมาเป็นอย่างนี้ตลอด อ่ะ กดค้นหาดิ
อะไร อาจารย์
พบวิดีโอจักสำหรับคำหลักยูทูบ
จักโค จัก อาจาก
หืมจ้า
ไม่ขึ้นนี่วะ
พบวิดีโอจักสำหรับคำหลักยูทูบ
พูดใหม่ดิ
อาจาก
พบวิดีโออาร์จ้ารักสำหรับคำหลักยูทูบ
นี่นะเดี๋ยว
พูดอาจารย์อย่างนี้ดิ
เดี๋ยวขึ้นมา
นี่ไงมาแล้ว
อาจาก
อาจาก
พบวิดีโออาร์ตน่ารักสำหรับคำหลักยูทูบ
พูดอาจารย์อย่างนี้ดิ นี่ไงมาแล้ว อาจารย์